ไปครับวันนี้ครับอยู่กับสายดุดันหน่อยครับผมครับวันนี้ผมก็มีบลูทูธตัวใหม่มานำเสนออีกแล้วครับผมครับตัวนี้ครับผมครับเหมาะสำหรับใครชอบบึกบึนความทนมาในสไตล์ครับดำแล้วก็มีความสุขุมแล้วก็ มีความทรงพลังมากสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ถือว่าทำมาราคาที่สมดุลมากครับผมครับไม่ถูกไม่แพงครับผมครับราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับในตู้ ก็มีอุปกรณ์พิเศษหลายอย่างมากครับที่ผมใส่ให้ในตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุมพลังเบสครับก็เป็น หกจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ดอกกลาง สอง ดอกและมีอีก สอง ดอกต่างหากครับผมครับตู้ออกแบบเป็นสไตล์ bandpass ครับผมสำหรับตัวนี้ครับเพื่อพลังเบสที่นุ่มลึกกระชากลูกเบสได้ทุกลูกไม่ว่าเป็นแนวเล่นสด แนวเพลงธรรมดาก็ได้บทสำหรับตัวนี้ครับผมครับการดีไซน์แบบผมตัวนี้ผมออกแบบคล้ายๆแบบผมชอบเลยครับผมครับออกแบบตามใจตัวเองมากสำหรับนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความมืดครับสีถือว่าเป็นโทนที่ดุดันมากแม้กระทั่งเพจครับเห็นไหมครับนี่เพจครับ ผมทำเป็นสีดำเลยครับตามสไตล์ที่ผมชอบเลยสำหรับตู้ใบนี้ครับผมครับตู้ก็จะได้หูจับไปอย่างนี้เลยนะครับนี่หูจับหูยกไปอย่างนี้เลยครับผมครับด้านหลังก็มีการหุ้มหนังทั้งหมดครับผมครับทีนี้ผมจะพาดูว่าข้างในตู้ผมใส่อะไรบ้างครับผมครับ มาทีนี้ผมก็จะพาแกะหน้าครับปึ๊บนี่ครับหน้าตู้ก็ตะแกรงดำโลโก้เอกซาวครับผมสำหรับหน้าตู้ครับแล้วก็ในตู้ไหมครับไม่เห็นดอกเลยดอกดอกเบสหายเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว bandpass ครับผมครับดอกเบสอยู่ข้างในนะครับผ่านดอกไปข้างหลังเสียงกลางสองดอกแหลมสองดอกสำหรับตัวนี้ถือว่าได้ความบึกบึนครับแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้จะพาชมข้างหลังว่าผมใส่ดอกอะไรบ้างกับตู้ราคา หกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ สำหรับใครที่มาซื้อหน้าร้านครับผมครับ หกพันเก้าร้อย แถมเสื้อฟรีหนึ่งตัวนะครับผมครับ ไปขั้นตอนต่อมาแกะดิ อ่ะนี่ครับแผ่นหลังก็ ออกมาที่ร้อยแล้วครับผมครับตัวนี้ก็ถือว่าพัฒนามาหลายอย่างครับจากบอร์ดเนี่ยผมก็เรียกใช้เป็นบอร์ดฟ้าครับผมครับถึงต้นทุนจะสูงครับแต่ผมอยากให้ลูกค้าได้เสียงที่ทรงพลังแล้วก็สามารถแยกเบสแยกกลางด้วยสำหรับตู้นี้ครับผมครับดอกเบสก็เป็น หกจุดห้า นิ้วครับสำหรับตัวนี้ครับผมถือว่าได้เสียงที่ทรงพลังมากแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ครับถือว่าให้ใหญ่มาก หกพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับถือว่าเป็นไฟที่เยอะมากพอสมควรและแอมป์เยอะพอสมควรครับแล้วหลายคนถามว่าเปิดได้นานไหมถ้าเปิดแบบสไตล์ปกติแบบเปิดฟังชิวนั่งฟังสบายครับทั้งวันได้แบตก้อนนี้ครับผมชาร์จครั้งเดียวครับผมครับแต่ถ้าเปิดแบบดุดันดันแบบตึงตึงตึงตลอดมันก็ได้แค่ สามสี่ ชั่วโมงครับอยู่ที่เราเปิดด้วยสำหรับแบตเตอรี่ครับผมครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับสำคัญมากในการชาร์จแบตเตอรี่ครับตู้หนึ่งใบเนี่ยเราควรชาร์จหนึ่งเดือน สองถึงสาม ครั้งให้ได้ครับให้ได้เด็ดขาดเลยสำหรับตู้แบบนี้ครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ชาร์จไม่เปิดจะทำให้แบตเสื่อมได้ครับเปิดครั้งต่อไปก็คืออาจจะเปิดไม่ติดหรือแบตมีปัญหาได้คือเป็นตัวที่สำคัญสำหรับตู้บลูทูธเลยครับผมครับแล้วก็ใบเนี้ย หกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านเท่านั้นเราออกแบบเป็นพิเศษแล้วก็ความบึกบึนความดุดันในสไตล์ที่ผมชอบผมชอบมากเลยสำหรับตู้ใบนี้ออกแบบเป็นพิเศษสำหรับคนที่ต้องการเปิดปีใหม่จะถึงนี้ครับราคา หกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านใครมารับหน้าร้านหน้าบริษัท หกพันเก้าร้อย บาทแถมเสื้อบริษัทเอกซาวหนึ่งตัวครับผมโอเคครับฟังเสียงกันแล้วก็ตัดสินใจดูครับผม